เพื่อนๆเป็นคนที่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบไหมครับ ถ้าเพื่อนๆยึดติดกับความสมบูรณ์แบบนะครับ มันจะส่งผลแย่ต่อร่างกายนะครับมาดูข้อมูลจากเล่มนี้ครับ สุขได้แม้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ คู่มือสร้างความสุขในวันที่ชีวิตไม่ perfect นะครับ บทนี้เลยเขาบอกไว้เลยนะครับ ข้อที่ 7 เพิ่ม มันนะครับ มันเพิ่มระดับความเครียดให้กับคุณนะครับ นี่ครับพฤติกรรมยึดติดความสมบูรณ์แบบนะครับ มันสร้างแรงกดดันนะครับ ให้กับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณจะรู้สึกว่าคุณถูกตรวจตราอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ คนรอบตัวคุณตัดสินทุกอย่างที่คุณทำและเมื่อไม่มีใครตัดสินศักยภาพของคุณ เสียงวิจารณ์ในตัวคุณก็จะเข้ามาตัดสินคุณแทน โอ้โห ออกแนวแบบหลอนน่ะทุกคน ทุกคนก็อย่าไปยึดติดความสมบูรณ์แบบมากเกินไปนะครับ ถ้าอยากจะออกจากตรงนั้นนะ ลองเล่มนี้ดูนะครับ น่าจะมีไอเดียที่ดีนะครับ จัดไปในพิกัดนะครับ